ว่าล่ะออกรถจักรยานไหมขี่อ้อมบ้านลงคลองลงคลองแถนอกา
ที่ไปตรวจสอบชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้อีพ่อกับอีแม่ด้วยเอา
เอาเลือกตั้งอย่างอีกล่ะกา
เอาจนใกล้มือแล้วยังบ่จักหยังอยู่ติเอาเงืด
จังว่าถามอยู่นี่หรอ
กับ13 ธันวา 8 นาฬิกาฮอดบ่าย 3เลือกสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยยางเฮาให้ด้วย
โอ้โอ้ โอ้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 
โอ้ย
โอ้ไม่หยังล่ะ
ก็บ่โอนเหงาเป็นหมอลำก่อนแท้ดอก
ลืมคิดพ่อด้วยล่ะเอาได้ยินข่าวว่าอ่าวประสิทธิ์เราสิลงสมัครรับการเลือกตั้งอบต.บ้านเฮาเราได้ลงบ่ล่ะหือกา
ลงด้วยเอาลุงประสิทธิ์ไหวบุญทรงแล้วได้เบอร์5ด้วยเอา
โอ้ อ่าวประสิทธิ์ได้เบอร์5ว่าติ
แม่น
โอ้สวงวะสวงวะแล้วเลยบ่เนี่ยคันฮู้ว่าเราลงสมัครอยู่น่ะเบอร์5อีหลีนั่นติกา
เอามาถามลำไรปั่นผมเป็นเซี่ยวเจ้าแถวน่ะ
ไม่ก็บ่แม่นเสี่ยวแล้วเนาะ
ก็มาลำไรแท้สัน
เอาก็อยากถามให้มั่นใจซื่อนั่นล่ะเบอร์5อีหลีนั่นติล่ะกา
เนาะ
เอาละเอาละละ
ป้ายเพิ่นก็ติดเทเลอร์อยู่น่ะนายป้ระสิทธิ์ไหวบุญส่งเบอร์ 5นั่นน่ะผมเห็นมากับตาผมนี่ด้วยเอา
โอ เบอร์ 5 5 5 5 5โอ้
เจ้าคือว่าสวงวะสวงวะสนะเอา
สวงตัวเอาหังอยากให้เราลงสมัครรับการเลือกตั้งอบต.บ้านเฮาอยู่
เป็นหยังเจ้าจังอยากให้ลุงประสิทธิ์ไหวบุญส่งเบอร์5เป็นอบต.บ้านเฮาเถอะละเอา
โอ้คนใจถึงเพิ่งได้ตัวหัน พบได้ใส่ดีมีเวลาให้ประชาชนเอิ้นได้ใส่เรียนคิดคล่องทำคล่องมองการไก่เอาใจใส่งานสังคมอุดมการพัฒนาอาสาจากใจใกล้ไก่บ่ค้านงานบ้านงานหมู่สู่เฮ็ดสู่ทำคิดทำบ่ซ่ากล้าปากกล้าเว้าอยากให้เราลงสมัครเพราะว่าอ่าวคือว่าบ้านเฮาก็สิได้รับการพัฒนาไปกว่าที่เป็นสันเดล่ะกา
ชาชน กันไกล คม นา บอซ่า โอ้ว่าเป็นเคี้ยของน้องมันเคี้ยบกต้นย้ายหอมเทละเอา
พูดแล้ว13 ธันวาคมนี้ล่ะว่าติมื้อเลือกตั้งอ่ะ
แม่นเอา2 โมงเช้าฮอดบ่าย 3เจ้าสิไปใช้สิทธิ์อยู่บ่ละเอา
ไปแล้วเนาะเอาสิไปเลือกเบอร์5เลือกเอาประสิทธิ์ไหวบุญทรงเบอร์5เบอร์5เบอร์5นี่ล่ะเป็นอบต.บ้านเฮาน่ะเบอร์5เบอร์ 5
โอ้ยยำคักยำแน่หลายเถอะเว้ยคือสิมาคักเนาะเบอร์5
เอา ก็มากตัวบ่แม่นแต่เอามากเด้อนะก้าเบอร์5น่ะเมียเอาก็มักแม่เฒ่าเอาก็มัก
เอาแล้วพ่อเฒ่าเจ้าว่ามักติเอา
มักแต่เราเบิดสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
เอาคือบ่สิละเอา
เรายังแต่กระดูกใส่ธาตุไว้อยู่วัดหุ่นหวยคันเว้าเรื่องเอาประสิทธิ์เบอร์5ผู้มักเอาเป็นเอาตายแท้ๆแม่นน้องเมียเอาเด้อ
โอ้ย แม่น้องเมียเจ้ามักหรือจะมักน้องเมียก็เอา
เอามักน้องเมียโอ้เด้
นั่นน่ะ ลุยจังได้เนาะ
โอ้ยสอจนลุยเว้ย
เอาละเอาผมที่เฝ้าไปตรวจสอบรายชื่อให้แม่ก่อนเจ้าไปน้ำผมหรือเอา
สินำไปดอกเอาแล้วพ่อกับแม่ตัวเด้อล่ะกาเพิ่นสิเลือกเบอร์ใดล่ะ
เพิ่นก็สิเลือกเบอร์5 คือเจ้านั่นล่ะเอา
โอ้ โอ้ดีๆเอาขั้นสั้นก็บอกเพิ่นเด้อไปเลือกเอาประสิทธิ์ไหวบุญทรงเบอร์5เบอร์5พร้อมกันกับเอา13 ธันวาคมพุ่นละเด้อสั้น
ท่านละเอาผมไปก่อนเด้อบัดเนี่ย
ไปคิดดีๆเด้อสักยานน้อยน่ะหัวสิเลียนไล่คือเที่ยวก่อนเด้อ
ไล่เจ้านั่นละเอา
ไอ้หูเติงเอ้ย